เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูข่าวเกี่ยวกับ Blender กันนะครับ ว่าตอนนี้มี บริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับ ที่เข้ามา ช่วยเหลือนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางใจได้ว่าเราจะไม่ต้องจ่ายค่า subscription นะครับกับ Adobe แน่นอนนะครับ แต่ว่า Blender เนี่ยจะมี ยักษ์ใหญ่ Adobe เนี่ยมาช่วยเสริมกำลังเป็นแรงทุนอีกแรงหนึ่งนะครับ ให้กับ Blender อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันจะมีอะไรดี หรือเปล่า หรือจะมีข้อเสียอะไรหรือเปล่า อ่า ผมคิดว่าในมุมมองผมผมว่ามันเป็นแง่ดีนะ เพราะว่า Blender เนี่ย Development Fund เนี่ย เมื่อเขาได้การบริจาคจากทุกคนนะครับ ที่เขา ที่เขาได้ให้ Blender ไว้เนี่ย เขาก็จะเอาเงินนั้นมาจ่ายให้กับ Developer หรือว่าผู้พัฒนาของเขานะครับ เนี่ย แล้วตอนนี้เราก็จะสังเกตได้ว่ามีแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ทางนั้นเลยนะครับ ที่เข้ามา บริจาค เงินให้กับ Blender นะครับ ซึ่งตอนนี้ Blender ก็เลยพัฒนาได้เร็วมากๆจริงๆนะครับสำหรับโปรแกรมที่ไม่เคยมีใครสนใจเลยเมื่อปีที่แล้วนะครับ กับ แทบจะดังเกือบที่สุดแล้วนะครับในปีนี้นะครับโอ้คนเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของวันนี้เนี่ยก็คือ Adobe เนี่ยได้ทำ Add-on หรือ Plug-in ตัวหนึ่งนะครับให้กับ Blender นะครับ ซึ่งตัวนั้นก็คือตัว Mixamo Add-on นะครับ ใครไม่เคยใช้ Mixamo นะครับ ผมแนะนำว่าเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ เป็นตัวที่จะให้ character ของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปโลดแล่นนะครับ ในโลกของ ทรี ดี ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวละครอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถที่จะเอาเข้าไป rig หรือว่าสร้างใส่กระดูก แล้วก็สร้างตัว controller เนี่ยออกมาได้ทันทีเลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยใช้ Mixamo นะครับ สามารถเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะครับ ผม วางไว้ให้ใต้ description ในวิดีโอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในตัว Mixamo เนี่ยพอเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยล็อกอินฟรีนะครับ สมัครฟรีของ Adobe เนี่ยเราก็สามารถเลือก character ได้นะครับว่าเราอยากเป็น อยากเป็นตัวอะไรนะครับ แล้วก็เลือก Animation ได้เลยนะครับ หรือเราก็จะสามารถที่จะ อัปโหลดไฟล์ตัวละครเราเองก็ได้นะครับ ที่อัปโหลด character ด้านขวาด้านขวาบนนะครับ ซึ่งในนี้เขาก็จะทำเขาก็จะใส่กระดูกให้เราด้วย ครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ เอ ไอ ในการช่วยเหลือนะครับ ในการใส่ กระดูก ออกมานะครับ ในกรณีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว Michelle นะครับ ตัวนี้นะครับ ออยู่หน้าสองนะครับ ถ้าใครอยากใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ ผมก็จะไปที่ Animation นะครับ แล้วเราก็จะเลือก Animation อะไรก็ได้เลยนะครับ เช่นในที่นี้ผมเลือก Capoeira ละกันนะครับ เป็นท่าเต้นนะครับ นะ เสร็จแล้วพอเราได้ตัวละครแล้วเนี่ย ผมก็จะไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ด้านขวาบนนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกที่ เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับ with skin นะครับ with skin ก็คือมาพร้อมกับตัวตัวละครนะครับ ไม่งั้นถ้าเรา without skin เนี่ยมันจะมาแค่กระดูกนะครับ Frame rate per second นะครับ ก็คือความละเอียดนะครับ หกสิบ เฟรมต่อวินะครับ แล้วเราก็จะไม่ไม่ได้ไม่ได้ลด keyframe keyframe reduction อะไรแล้วทั้งนั้นนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ แล้วพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่ Blender กันเลยนะครับ เอาละครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราจะทำใน Blender ก็คือการ install add-on นะครับของตัว Adobe นะครับ ไปที่ edit preference นะครับ แล้วก็ไปที่ add-ons นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่ install นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ Mixamo add-on นะครับสำหรับ Blender นะครับ เสร็จแล้วไปที่ install add-on นะครับ พอเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้ออกมาแล้วนะครับ ให้เราติ๊ก ติ๊กถูกนะครับ ที่ข้างหน้าตัว add-on นะครับ ว่าเราจะใช้งานแล้วนะครับ เสร็จแล้วปิดหน้าจอนี้ไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ แล้วเราก็จะไปที่ import นะครับ เราจะ import ตัวละครเมื่อกี้ที่เราโหลดมานะครับ ไปที่ import เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับ แล้วเราก็ไปที่ที่เดิมครับที่เราโหลดมานะครับ ไฟล์ตัวละครเรานะครับ เสร็จแล้วกด import เอฟ บี เอ็กซ์ เข้ามาได้เลยนะครับ คราวนี้มันก็จะ import เข้ามานะครับ ถ้าเราเลื่อนไทม์ไลน์ดูก็จะเห็นว่าตัวละครเราเต้นไปเต้นมาครับ แต่เดี๋ยวเราจะลบตัวคลิปนี้ออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นตัวละครเราเต็มๆนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มี controller ใช่ไหมครับ แต่ว่า add-on ตัวใหม่ของ Adobe เนี่ยสามารถทำให้ตัวละครเนี้ยเราสามารถขยับได้ง่ายมากเลยนะครับ ให้เรากด N นะครับ ปุ่ม N นะครับบนคีย์บอร์ดนะครับ มันจะมี option ขึ้นมา แล้วไปที่ Mixamo นะครับ ตัวที่เราเพิ่ง install ไปเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วให้เราเลือกตรงตรงตัวกระดูกนี้นะครับ ตัว armature นะครับ แล้วมันจะมีคำว่า create control rig นะครับ คลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยตัว Mixamo เนี่ย มันก็จะทำการใส่ controller ให้เราหมดเลย อันนี้อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งทำเองนะครับ แต่ว่าพออ่า Mixamo เขาทำให้เนี่ยเราสามารถมาเล่นได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตัว controller นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้ไปที่ตัว Object Mode แล้วไปที่ Pose Mode นะครับ แล้วคราวนี้เราก็สามารถเลือกแต่ละส่วนของร่างกายเนี่ย ตัวละครของเรานะครับ กด G นะครับ ขยับขยับได้อย่างอิสระเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากทำยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเราจะไม่ต้องมาเสียเวลาทำตัว controller แล้วนะครับ เพราะว่าเขาอะทำมาให้หมดหมดแบบหมดจริงๆ ทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเอวคอ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือขานะครับ เราก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยขยับได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องมาทำอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะ ซึ่งมันเป็นงานที่ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะ แค่เลือก Control Controller พวกนี้เราก็สามารถ animate ตัวละครได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากทำแอนิเมชันเบื้องต้นนะครับ อันนี้ ง่ายมากนะครับ เราเราก็จะไม่ต้องมาเสียเวลากับการ สร้าง controller เลยนะครับ เพราะว่าทาง Adobe Adobe Mixamo เนี่ยทำให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเปิด scene ข้างหลังนิดนึงแล้วกันนะครับ ปรับแสงก่อน เนี่ยมันก็จะทำงานง่ายมากเลยนะครับ เนื่องจากเราเนี่ย ใช้ตัวละครที่เขา มีแล้วหรือเออมีของเราก็ได้นะครับ อัปโหลดเข้าไปนะครับ แล้วก็ กด play ให้มันลองเต้นดูนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าโอ้โห มัน ทำงานออกมาได้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันช้านะครับนิดนึง เอฟ พี เอส ยี่สิบ กว่าให้ปรับเป็น Shade Mode นะครับ อ่าเป็น เป็น Viewport Shading นะครับ มันจะเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าการ อ่าอัปเดต texture เนี่ยมันค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็เราดูได้ว่าอ่าแอนิเมชันของเราเนี่ย มันถึงเลขที่เท่าไหร่ครับ สองศูนย์หก นะครับ ผมก็จะไปที่ สองศูนย์หก อันนี้พอผม play เนี่ยมันก็จะเล่นเป็น loop นะครับ อ่า โอเคครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นอ่า intro นะครับ เบื้องต้นของการที่เราจะสามารถที่จะใช้ Mixamo นะครับ เอามาทำกับอ่าโมเดลของเราไม่ว่าจะเป็นโมเดลที่จะเราจะทำเองหรือเป็นโมเดลของเขาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอ่าเป็น add-on ที่ ตัวแรกเลยที่ Adobe ทำให้นะครับ ซึ่งผมว่าค่อนข้างที่จะทำงานได้อย่างดีเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากเรียน Blender ที่เป็นตั้งแต่พื้นฐานปูพรมให้เลยเนี่ย ผมมีคอร์สแล้วก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดดูนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตาม แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม